สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานครประทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุล นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะ เฝ้าถวายสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในโอกาสที่สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมติเป็นเอกฉันท์ขอประทานถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจยังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและการศึกษาของชาติอาทิทรงเป็นอาจารย์ประจำในสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยอยู่หลายปีทรงสอนธรรมแก่นักเรียนพระภิกษุและสามเณรทั้งในโรงเรียนและสำนักเรียนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามซึ่งตั้งพระทัยให้เยาวชนได้เข้าใจในธรรมะ ทรงแสดงพระธรรมเทศนาและประทานพระโอวาทแก่พุทธศาสนิกชนอยู่เป็นประจำ ในด้านวิชาการทรงพระนิพนธ์บทความพระคติธรรมทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ทรงบริหารงานพระศาสนาของคณะสงฆ์และมหาเถรสมาคมโดยทรงส่งเสริมการอบรมทางพระพุทธศาสนาให้เกิดมีขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ทรงสนับสนุนให้วัดเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนทุกเพศทุกวัย โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยแม่ประจันตอนบน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริลำดับแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ยังประโยชน์มาสู่พสกนิกรชาวไทยอย่างแท้จริง
เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในขณะที่ดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และทอดพระเนตรพื้นที่บริเวณโครงการอุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน บ้านไทยประจัน ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ทรงเห็นถึงสภาพปัญหาที่ราษฎรในพื้นที่ประสบ คือปัญหาเรื่องน้ำ จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างแหล่งน้ำช่วยเหลือการเพาะปลูกและการอุปโภคบริโภคตามที่ราษฎรกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทาน นับแต่นั้นมาโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยแม่ประจันตอนบนจึงนับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริลำดับแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เริ่มพิจารณาดำเนินการวางโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยแม่ประจันตอนบนสนองพระราชดำริสร้างอ่างเก็บน้ำจำนวนทั้งสิ้นหกแห่งประกอบไปด้วยอ่างเก็บน้ำบ้านพุกรูดอ่างเก็บน้ำห้วยพุกรูดอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงอ่างเก็บน้ำบ้านไทยประจันอ่างเก็บน้ำหินสีตอนบนและอ่างเก็บน้ำบ้านโปร่งพรมที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาและโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลังอ่างเก็บน้ำทั้งห้าแห่งก่อสร้างแล้วเสร็จช่วยพื้นที่การเกษตรของราษฎรได้มากถึง หกพันห้าสิบ ไร่ จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเหล่านี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและหน่วยงานที่รับผิดชอบลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับราษฎรที่ได้รับประโยชน์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถนำประโยชน์จากโครงการพระราชดำริมาใช้ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดตามที่ราษฎรต้องการเช่นโครงการอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลยางหักหนึ่งในหกโครงการเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กลักษณะเป็นเขื่อนดินขนาดความจุประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่รับน้ำฝนเจ็ดตารางกิโลเมตรและส่วนหนึ่งรับน้ำที่ผันลงมาจากอ่างเก็บน้ำบ้านไทยประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่งน้ำให้พื้นที่ชลประทานด้วยระบบท่อความยาวประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรซึ่งส่วนใหญ่ปลูกไม้ผลชนิดต่างๆรวมถึงพืชผักได้ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ราษฎรได้รับประโยชน์ สามร้อยแปด ครัวเรือนจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบ คน ตัวอย่างเช่น แปลงเกษตรของนายจำนง แพรลอย เกษตรกรบ้านท่ายาง ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ได้รับผลประโยชน์จากโครงการ โดยมีพื้นที่การเกษตรทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งาน ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้ปลูกอะไรไม่ได้เลย นอกจากพืชไร่ทนแล้งอย่างฝ้ายและข้าวโพด เนื่องจากสภาพความแห้งแล้ง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ และไม่มีแหล่งน้ำทำการเกษตร ต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักมีรายได้ต่อปีประมาณ ห้าพัน บาท หลังจากได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขาหัวแดง อันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีระบบท่อส่งน้ำผ่านพื้นที่ทำกิน ก็เริ่มเปลี่ยนมาปลูกพืชผักและพืชสวน ได้แก่ปลูกมะปรางจำนวน สี่ ไร่ สร้างรายได้มากกว่าเดิม มีรายได้ต่อปีประมาณ แปดหมื่น บาท และเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาได้ปลูกผลไม้ชนิดอื่น ได้แก่ทุเรียน เงาะ มังคุด ส้มโอ และกล้วยหักมุก ในปีนี้เงาะและทุเรียนเริ่มออกผลผลิตเป็นปีแรก ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รวมทั้งยังสามารถเพาะปลูกพืชผักไม้ผลได้หลากหลายชนิด ส่งผลให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง
มันมันไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะอะไรมาเปรียบดีนะ น้ำนี่ใหญ่นะครับ นี่ใหญ่มากนะเป็นสิ่งสำคัญที่มาถ้าไม่มีน้ำนี่ สภาพชีวิตได้คิดจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยที่ปลูกฝ้ายอ่ะ ฝ้ายนี่หล่อน้ำฝนนะจะได้ไม่ได้ก็เสี่ยงเอาข้าวโพดก็เหมือนกันข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดไก่ข้าวโพดแข็ง นั่นก็ต้องเสี่ยงเอา จนมีน้ำเนี่ยไม่รู้ไม่รู้อะไรอะไรเปรียบให้ให้ท่านได้ก็คือสุดสุดของในชีวิตอ่ะ ที่มีพระองค์ท่าน เราได้เกิดอยู่ในใต้ใต้ร่มที่พระองค์ท่าน ได้ดูแลเรื่องเกษตรกรยังได้ส่งองคมนตรีมาได้ลงมาดูมาเยี่ยม ว่าเราจะได้พูดได้บอกได้คุยกันได้ เราก็ไม่รู้จะเปรียบอะไรคือสุดของในชีวิตแล้วครับไม่มีอะไรสูงสุดเท่าเท่าในชีวิต
นอกจากเกษตรกรจำนงที่ประสบความสำเร็จแล้ว เกษตรกรในพื้นที่ต่างได้รับประโยชน์เช่นเดียวกัน จากพื้นที่แห้งแล้งขาดน้ำ หันมาปลูกผลไม้เศรษฐกิจ จนสร้างชื่อเสียงให้กับพื้นที่ โดยเฉพาะทุเรียนที่เนื้อแห้ง รสชาติหวาน หอมมัน เม็ดลีบ เป็นที่ต้องการของตลาด จนต้องมีการสั่งจอง ในอนาคตจะได้จัดตั้งเป็นกลุ่มทุเรียนตะนาวศรีราชบุรี เพื่อต่อยอดสร้างตลาดให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยไม่แบ่งแยก ทรงเข้าใจเข้าถึง และพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทยอย่างแท้จริง เห็นได้จากโครงการพัฒนาลุ่มน้ำ ห้วยแม่ประจันตอนบน ตัวอย่างที่ชัดเจน ที่น้ำเปรียบเสมือนน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงเกษตรกรไทยให้มีชีวิตและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ